สวัสดีครับ ผม นายธวัชชัยสิงห์นาม นักศึกษา TM ชั้นปีที่ 1 วันนี้จะมานำเสนอ การไหลของน้ำในท่อด้วยโปรแกรม solidworks นะครับ ครับนี่ก็จะเป็นรูปที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่ Evaluate นะครับ แล้วก็ Flow Express Analysis Wizard นะครับผม ครับผมก็ จะประมาณนี้นะครับ จากนั้นก็ กดปุ่ม next นะครับ ที่ปุ่มเล็กๆที่ขวามือนะครับ แล้วก็ next อีกรอบนะครับผม จากนั้นจะมีคำว่าน้ำ กับ water กับ air นะครับผม เราจะ เลือกเป็น water นะครับผม แล้วก็ next ต่อครับผม ก็จากนั้นเราก็เลือกทางเข้าของน้ำนะครับ เราจะเอาทางไหนเป็นทางเข้าของน้ำนะครับผม ก็จะใช้เป็นทางนี้นะครับผม ส่วนค่า P ก็จะคือ pressure นะครับ คือความดัน จะใช้เป็นความดันที่ 200,000 นะครับผม ครับผม ส่วน T ก็จะเป็นอุณหภูมินะครับผม เราจะใช้เป็น 350 เคลวินนะครับผม จากนั้นก็ volume นะครับ เรามาคลิกที่ volume flow rate นะครับผม ค่า Q จะเป็นการไหลของน้ำนะครับ การไหลครับ เราจะใช้เป็น 0.003 ลิตรต่อวินาทีนะครับ ส่วนค่า T เราไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ครับผม จากนั้นเราก็กด ไป next นะครับ เราจะมาเลือก ทางออกของน้ำนะครับผม ครับ ก็จะเป็นทางนี้นะครับ เราก็จะมาใส่ความดันทางออกนะครับผม เราจะใช้ที่ 150,000 พานะครับผม แล้วก็ next ต่อครับผม จากนั้นทำการ play นะครับผม รอสักครู่นะครับ ครับผมก็จะรอสักพักหนึ่งนะครับ กด play นี่ก็จะแสดงให้เห็น การไหลของน้ำนะครับผม ก็ ทำการ play เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อ๋อ รออีกสักรอบนะครับผม ใช้เวลาสักพักนะครับผม ครับก็ทำการเพลย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ครับ เราจะเห็น ตรงทางออก ครับผมจะมีทั้งสีเขียวและสีฟ้าครับ ส่วนตรงทางโค้งนะครับ จะมีเส้นสีแดงๆ เส้นสีแดงๆคือปริมาณน้ำที่ไหลแรงครับผม อยู่ที่ 3.394 ครับ มิลลิเมตรต่อวินาที เมตรต่อวินาทีนะครับผม ทำการเพลย์นะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เราจะมาดูแบบบอลนะครับผม เป็นลูกบอลกิ้งครับ ครับ ก็จะเห็นได้ว่า สีแดงๆตรงหัวมุมท่อนะครับ ก็ จะเป็นปริมาณน้ำที่ไหลแรงนะครับผม ส่วนจุดสีฟ้าก็ปริมาณน้ำที่ไหลปกตินะครับ ก็ผมก็ขอจบการนำเสนอ เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ